ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เรามาดูกันว่า คนที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของการเงิน การงาน ความรักช่วงนี้เป็นยังไงก่อนอื่นนะคะ ตั้งจิตดีๆ นึกถึงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ และพิมพ์เลยว่าคุณเกิดวันศุกร์เพื่อให้คำทำนายนั้นสำเร็จผลเรามาดูกันในเรื่องของ การเงิน อืม การงาน ความรัก อืม ในเรื่องของ การเงิน ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันเหมือนตัวคุณจมอยู่กับอดีต จมอยู่กับอดีต ที่เราเคยสำเร็จอะสมมติในเรื่องของงานก่อนเนาะในเรื่องของงานเรื่องของเงิน เราเคยมี เราเคยยึดติด กับอดีตที่ผ่านมา เอาตัวเองไปผูกอยู่กับอดีต รวมไปถึงในเรื่องของความรัก ไปนึกถึงความรักเดิมๆ เมื่อก่อนฉันเคยมีกว่านี้ เมื่อก่อนฉันเคยมีเงินกว่านี้ เมื่อก่อน คือไปผูกกับอดีต ไปผูกกับอดีต หรือบางทีเรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะเริ่มต้นใหม่แล้ว ฉันจะเริ่มต้นใหม่แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงาน ฉันจะเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่การเริ่มต้นของคุณมันคือ เริ่มต้นเป็นวงกลมอะ <laughs> นึกออกไหมเริ่มต้นกลับมาอยู่ที่เดิม เริ่มต้นกลับมาอยู่ที่เดิม เพราะว่าคุณเริ่มต้นไม่จริง เหมือนคุณบอกว่าคุณจะ move on จะเริ่มต้นใหม่ แต่คุณ move on เป็นวงกลม วงวงอยู่นะ วงอยู่นะไม่ไปไหนเลย หรือหมายเหมือนอยู่ในเขาวงกตอะคิดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณคิดกับการกระทำ ใครคือคนทุกข์ คุณ คุณคือคนที่ทุกข์ที่สุด เพราะอะไร เพราะความคิดที่เราไปผูกติดอยู่กับอดีต ไปผูกติดกับความสำเร็จ ไปผูกติดกับความล้มเหลว เราอาจเคยสำเร็จอะไรบางอย่าง และณเวลานี้มันล้มเหลว พอมันล้มเหลว และเราจะเริ่มต้นใหม่เรากลับกลัว มันเหมือนเราตัดอดีตไม่ได้ในหลายเรื่อง ไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก เราไปผูกติดกับอดีต ข้อหนึ่งเลยอะถ้าคุณคิดว่าชีวิตทำไมถึงเดินไม่เดินหน้าเลยทำไมชีวิตถึงไม่ดีขึ้นเลย เพราะมัวเอามือเนี่ย ไปผูกกับอดีต ไปจับอยู่กับอดีต ไม่อยู่กับปัจจุบันกับเดินไปข้างหน้า และอีกข้อหนึ่ง ผูกกับอดีตไม่เท่าไหร่ เรื่องของอนาคตยังไม่เกิดเลยคิดไปก่อนแล้ว ถ้าฉันลงทุนฉันจะเจ๊งไหมถ้าฉันทำนั่นฉันจะแย่ไหมถ้าฉันไปนู่นฉันจะแย่ไหม หนักเลยคราวนี้ อดีตก็ไม่ปล่อยอนาคตก็คิดเยอะ จบไม่ต้องทำอะไรแล้วนอนอยู่บ้านนอนไปเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วนอน <laughs> นะเพราะอะไรคำว่าอดีตเราไม่สามารถแก้ไขอะไรมันได้เลย ต่อให้เรารวยแค่ไหนในอดีต นั่นคืออะไร อดีต เอามาใช้ได้ไหมเงินไม่ได้ ต่อให้เราผิดพลาดผิดหวังเสียใจร้องไห้ อดีต เราไปแก้ไขอะไรไม่ได้อะเพราะมันขึ้นชื่อว่าอดีต อนาคต ขึ้นชื่อว่าอนาคตเขาบอกแล้วนะอนาคต มันไม่ตรงนะจ๊ะมันคดไปคดมาในระหว่างทางที่เราจะต้องเดินไปถึงเส้นชัย ถ้าอย่างนั้น อย่าไปคิด เราคิดแค่ณปัจจุบัน ต้นใหม่นะคะให้เราเริ่มต้นใหม่ไพ่ใบเนี้ย เธอเธอเบรกฉันด้วย ฉันลืมไม่ได้ดูส่วนตัวเธอเบรกฉันด้วยเป็นคนดูดวงแล้วแบบ ไหลค่ะไหล อ่ะในเรื่องของการเงิน นะคะในเรื่องของการเงินบอกเลยว่าอย่าไปผูกติดกับอดีตนะคะอย่าไปผูกติดกับอดีตและตอนนี้มันเหมือนกับว่า อดีตในเรื่องของการเงินอ่ะ มันเหมือน สไตล์เรายาวไปจ้านะคะมันเหมือนตอนนี้ณเวลาเนี้ย คุณไม่อยากคิดแล้วอะว่ารายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่มันเหมือนคุณมีหน้าที่เออคุณทำทำทำไปไม่อยากคิด เพราะเมื่อไหร่ที่คิดคุณจะรู้สึกว่า โอ้โหไม่ไหวว่ะนึกออกไหม ไม่ไหว แล้วมันเหมือนกับตอนนี้ค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็ตามมันเหมือน เส้นด้ายที่พันกันยุ่งเหยิงเลยจนคุณไม่รู้สึกว่ากูจะไปแก้ตรงไหนก่อนจะไปโปะตรงไหนก่อน ไพ่ใบเนี้ยไม่ใช่คุณแก้ไม่ได้นะ แต่คุณแค่ยังไม่รู้ว่าจะแก้ตรงไหนสิ่งที่ต้องทำคือถอยออกมาดูกับมันอะว่าต้องทำอะไรต้องเคลียร์ยังไง ไปได้นะใครที่มีปัญหาอยู่ณเวลาเนี้ยไปได้ไปได้แน่นอนนะคะเพียงแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันจะไปทางไหนวะอะไรเงี้ยลองนั่งนิ่งๆแล้วคิดก่อน แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าโอ้ยเมื่อก่อนนะถ้าฉันไปอย่างนั้นเออถ้าฉันไปอย่างนี้อย่าไปคิดข้างหน้าก็ยังมาไม่ถึงแก้ปัจจุบันก่อน แก้ปัจจุบันก่อนคุณรอดแน่นะคะคุณรอดแน่ถ้าขึ้นใบนี้ในเรื่องของการเงินนะคะจริงๆไม่ใช่คุณไม่มีอะไรเลยนะแต่บางทีเงินหรืออะไรอ่ะมันไปอยู่ที่ของไงไปอยู่ที่รถไปอยู่ที่บ้านบางทีคุณคิดว่าโอ๊ยเดือนเดือนนึงจ่ายไปหมดแต่คุณลืมคิดไปไงว่าที่คุณจ่ายไปอ่ะมันคือการสะสมอยู่ในมูลค่าของทรัพย์สิน ไม่ใช่คุณเอาไปสำมะเลเทเมาไม่ใช่คุณเอาไปแบบ ใช้จ่ายกับอะไรหมดนึกออกไหมมันอยู่ที่ของ ต้องให้กำลังใจตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าเดือนนึงเดือนนึงได้มาจ่ายค่าบ้านค่ารถอุ้ยเหลือแค่นี้ให้แม่ให้ลูกกูหมดแล้ว มันจะท้อ มันจะถือลูกท้อแทนลิงเลย ให้เราคิดว่าสิ่งที่เราเสียมันคือได้ เราไม่ได้เสียเปล่า หรือถ้าเราต้องใช้หนี้ใช้สินแทนใครหรือใช้หนี้ใช้สินที่เราเคยกระทำ มันคือผลของการกระทำแค่ยอมรับมันคุณผ่านได้ค่ะขอแค่ยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ณเวลานี้ และข้อหนึ่งอ่ะคุณพยายามที่จะ โหยหาคนที่เข้าใจ แม้กระทั่งคนข้างกาย จนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณแม่งเหมือนสู้อยู่คนเดียว ทำอยู่คนเดียวเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ ไม่ใช่ค่ะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ คุณอยู่กับตัวคุณเอง ร้องไห้ก็ตัวเราดีใจก็ตัวเราสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ที่คุณต้องทำถ้าคุณท้อและเราไม่รู้ว่า แม่งไม่รู้จะหันไปพึ่งใครเพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะมันบอกใครไม่ได้ ทำได้เดี๋ยวกอดตัวเองให้แน่น มองหน้ากระจกไปเข้าห้องน้ำมองหน้ากระจกแล้วมองหน้าตัวเองมองไปในตาเลยว่าแบบผู้หญิงคนนี้มันแป้งผ่านอะไรมาบ้างมันเก่งแค่ไหน บอกตัวเองว่าตัวเองโคตรเก่งเป็นคนอื่นตายไปแล้ว นะคะ บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากและกอดตัวเองให้แน่นอยากร้องร้องเลย อยากร้องร้องเลย กอดตัวเองให้แน่นให้กำลังใจตัวเองให้มาก คนที่รักคุณที่สุด คือตัวคุณเอง นะคะ คือตัวคุณเองอ่ะต่อ ยาวนะเนี่ยขนาดเพิ่งเรื่องนี้เองอ่ะในเรื่องของงาน นะคะในเรื่องของงาน ตอนนี้ ในเรื่องของงาน ถามว่ามันดีขึ้นไหมมองว่ามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะในเรื่องของงานไม่ว่าไม่ว่าคนที่ทำงานประจำและก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีความรู้สึกว่ามันจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปกระทันหัน อยู่ดีๆทำงานอยู่ก็โดนย้ายไปที่หนึ่ง แต่ไม่ถึงกับเชิญออกแต่ก็มีการเรียกคุย ทำธุรกิจอยู่อยู่ดีๆอาจจะแบบ เรียกเขาไปเปลี่ยนสัญญาบ้างแหละเรียกเขาไปคุยเรื่องภาษีบ้างแหละ นะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีการต่อรอง แต่ว่ามันอยู่ได้งานเงินยังอยู่ได้นะคะงานเงินยังอยู่ได้แน่นอน งานเงินยังอยู่ได้แน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของความรัก ใครที่มีคู่แล้วอะตอนเนี้ยใครที่มีคู่แล้วนะ คนรักของคุณเขารู้สึก เขารู้สึกได้รับการกดดันอะไรบางอย่าง มันเหมือนเราไปคาดหวังเขามากเกินไป หรือเราไปสเปซเขามากเกินไป ตอนเนี้ยคนที่คุณรักเขาไม่ค่อยมีความสุขเขาแค่รู้สึกว่าเขาโดนกดดัน เขาโดนคาดหวังบางทีเราคาดหวังให้เขา เฮ้ยทำไมไม่ขยันล่ะทำไมไม่ทำให้มันดีขึ้นเพื่อครอบครัวนู่นนี่นั่นบาบาแต่เราลืมมองมองไปหรือเปล่าว่าศักยภาพเขามีเท่าที่เราไหวไหมเพราะทุกวันนี้ใครที่มีคู่แล้วนะบอกเลยอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณเป็นคนหาคุณเป็นคนทำคุณเป็นคนเก็บ คุณเป็นคนจ่าย จนบางครั้งเรารู้สึกว่า มีทำไมวะ นะนึกออกปะมีทำไมวะ แต่มันต้องมี เพราะคุณอะยังต้องใช้เวรใช้กรรมกับเขาอยู่ <laughs> มันจะไปก็ไปกันไม่ได้จะอยู่ก็กระท่อนกระแท่นสุขบ้างดิบบ้างจะทิ้งเลยก็สงสารลูกสงสารเขา พอจะไปจริงๆก็ มันจะรอดไหมวะเอ้าสงสารเขาเฉยสงสารตัวเองก่อนนะคะแต่มันยังไปไหนกันไม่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 ขาดหรอกนะคะยังวนเวียนเวียนวนยังไปไปมามาเป็นกระสือโผล่ไปโผล่มาอยู่อย่างนี้แหละนะคะ ส่วนใครที่ ยังโสดนะคะใครที่ยังโสดไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า อีกมิช้านานอาจจะมีแบบผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มาให้การอุปถัมภ์ มาให้คอนแทคมาให้ข้อเสนออะไรบางอย่างที่เป็นผู้ใหญ่นะอาจจะมาแบบมาจีบฝากคนอื่นมาติดต่อหรือคนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะของผู้ใหญ่แล้วเอาอารมณ์เหมือนมาทาบทามอ่าเราเป็นราชินีเขามาทาบทามเรานะคะอาจจะเจอคู่ที่แบบเป็นผู้ใหญ่มีความคิด โตนิดนึงเพราะก่อนหน้านี้เราเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะแต่คนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบสูง แต่ข้อหนึ่งเลยอะตัวเรานะเวลาเนี้ย มันไม่ได้วนแล้วอะนึกออกไหมใครที่ยังโสดตอนนี้คือมันไม่ได้วนที่จะมีขนาดนั้นอะเหงาไหมเหงา แต่มันไม่ได้วนขนาดนั้น แต่ถ้าคนนี้เข้ามาก็ลองให้โอกาสเขานิดนึง เพราะว่าเขามาด้วยความจริงจังจริงใจแหละนะคะ เร็วๆนี้จะเจอคนคนนี้เขาจะอายุเยอะกว่าเรา หน้าที่การงานดี อาจจะมี ครอบครัวมาก่อนหรือมีลูกมาก่อนนะคะสำหรับคนคนนี้นะจ๊ะอ่ะสำหรับคนที่เกิดวันอะไรล่ะ วันศุกร์นะ